คลิปนี้นะคะจะเป็นคู่มือการเช็คเครื่อง iPhone 13 Pro Max iPhone 13 Pro iPhone 13 iPhone 13 mini แบบเบื้องต้น ไม่มีอะไรมากค่ะพอดีอุ้มจะย้ายเครื่องจาก สิบสอง Pro Max มาใช้ สิบสาม Pro Max ก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาจากประสบการณ์อุ้มล้วนๆอ้าวไปดูกัน ขั้นตอนแรกนะคะ หลังจากที่คุณได้กล่องใหม่มาเนี่ย ไม่ว่าคุณจะไปซื้อที่ศูนย์นะคะ หรือว่าคุณจะซื้อต่อใครมา ถ้าคุณต้องการจะรู้ว่ามันคือเครื่องใหม่หรือเปล่าให้ดูนะคะ มันจะต้องมีแถบนะคะสอง สองอันเนี้ยบนกับล่าง ให้เรานะคะดึงออกมา ซึ่งจริงๆเนี่ยทางจีนเนี่ยได้ยินมาว่าก็มีคนทำปลอมขึ้นมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเช็คให้ดีๆให้มั่นใจละกันเนาะ อย่างที่สองที่เราจะเช็คนะคะ ให้เรามาเช็คว่ารุ่นกับขนาดและสีตรงกับที่เราต้องการไหมอุ้มเคยพลาดมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเช็คให้ดีนะว่าโอ้นี่ iPhone 13 Pro Max เนาะ Sierra Blue รุ่น สองร้อยห้าสิบหก กิกนะคะ ถูกต้อง เมื่อถูกต้องแล้วเรามาแกะกล่องกันดีกว่านะคะ เราจะเปิดกล่องมันขึ้นมาแบบนี้ปึ๊บ เปิดเสร็จปุ๊บนะคะ มันจะคว่ำอยู่นะคะ ก็คือมันจะโชว์สีอยู่แบบนี้เลย ซึ่งในปีนี้นะคะ มันจะยากขึ้นมาอีก เพราะว่ามันไม่มีพลาสติกใดๆเลยนะคะ มันจะมีแผ่นปิดหน้าอันนี้อยู่แผ่นเดียว พอเปิดออกมาปุ๊บ ลอกออกไปเลยนะคะ ไม่ต้องแคร์อะไรนะ ลอกออกเพื่อที่อะไร อย่างแรกเราจะมาเช็คกันนะคะ ว่าหน้าจอของเราเนี่ยมีริ้วรอยหรือเปล่า ส่องดูกับแสงแบบนี้เลยนะคะ เพื่อจะดูว่ามีริ้วรอย มีรอยขนแมวตรงไหนหรือเปล่า ยังไม่ได้ใช้จะมีรอยขนแมวได้ยังไง อย่างที่สองที่เราจะมาดูกันนะคะ ก็คือที่ขอบขอบด้านข้างค่ะ ว่ามีรอยนิ้วมือหรือเปล่านะ อันนี้จะเห็นเลยนะคะ ว่านี้คือมีรอยนิ้วมือเนาะ เครื่องใหม่มันจะไม่มีรอยนิ้วมือตรงนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านบนด้านล่างนะคะ หรือว่าด้านข้างก็ตาม อันนี้จะเป็นวิธีการเช็คได้นะคะ ว่าเครื่องนี้ถูกจับมาแล้วหรือเปล่าเนาะขั้นต่อมาค่ะ ก็คือมาดูที่ด้านหลังค่ะว่าตัวขอบขอบเลนนะ รอบๆกล้องเนี่ยมีริ้วรอยหรือเปล่านะคะ หรือว่าตัวเลนเองเนี่ยมีรอยใดๆหรือเปล่า ให้เช็คให้ดีนะคะ เพราะว่าจุดสำคัญเลยก็คือมันจะมีชั้นเลนใช่ไหมเลนกระจกอยู่ตรงนี้ แล้วมันจะมีห่วงรอบๆเลนนะคะ ตรงรอบๆเลนนี่แหละ ตัวเกิดรอยเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเช็คให้ละเอียดเนาะ แล้วก็มาดูที่ด้านหลังค่ะว่ามีตรงไหนหรือเปล่า Apple เป็นอีกจุดหนึ่งที่คนชอบลืมนะคะ เวลาส่องกับแสงจะเห็นเลยว่ามีริ้วรอยหรือเปล่านะคะ ก็ให้เช็คดูให้ดี อันนี้คือเป็นการเช็ครอบตัวแล้วก็จุดที่มันชอบเกิดรอย หลังจากเช็ครอบนอกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มากดปุ่มเปิดเครื่องที่ด้านขวาได้เลยค่ะ กดค้างไว้แป๊บหนึ่งนะคะ จนกว่าจะมี Apple ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ทีนี้ในกล่องมาเช็คอุปกรณ์กันนิดนึงนะคะ ก็จะมีแค่สายเดียวนะ เป็นสาย ยู เอส บี Type C to Lightning นะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันจะต้องใช้นะคะที่จิ้มซิมเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะดึงตรงนี้ออกมาค่ะ เอาออกมาก่อนเนาะ มี Apple หนึ่งลูก ไม่มีอะไรละ เก็บเข้าไปนะคะ แล้วก็เอากล่องเนี่ยไปวางที่อื่นได้เลย เพราะฉะนั้นเราจะมาดูที่ตัวเครื่องแล้วนะคะ ต่อจากนี้ค่ะ ถ้าคุณมี iPhone ถ้าคุณใช้ iPhone อยู่แล้วเนาะ คุณก็แค่เอา iPhone นะคะ เครื่องที่ใช้งานอยู่เนี่ยมาไว้ข้างๆค่ะ มาไว้ใกล้ๆเลย มันจะขึ้นเด้งขึ้นมานะคะว่า Set up new iPhone เรากด Continue ค่ะ เพื่อที่จะดึงข้อมูลนะ ไปไว้ที่เครื่องใหม่ค่ะ เราเอาเครื่องเก่าของเราเนี่ยสแกนนะคะ มันจะมีขึ้นมาให้เราสแกน เราก็สแกนได้เลย แบบนี้นะ พอสแกนเสร็จปุ๊บนะคะ มันก็จะ setting ให้เราไปเรื่อยๆเลยนะคะ ก็จะง่ายขึ้นนะ ถ้าใครที่ใช้ Android นะคะ ก็ให้กดไปเรื่อยๆ มันจะมีหน้า Set up เหมือนกัน แล้วให้เราเลือกที่ Android แทนนะคะ ที่มือถือ Android ของเราเนี่ยก็เลือก Move to iOS นะคะ เป็นแอปพลิเคชันดาวน์โหลดมาก่อน แล้วก็ทำตามขั้นตอนนะคะ ก็สามารถจะย้ายข้อมูลได้ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงอะไรมากค่ะ ก็ใครที่มีเครื่องเก่าก็ทำตามแบบนี้ไปเรื่อยๆ หน้านี้นะคะขึ้นมาว่า Face ไอ ดี เรา Set up later ได้ค่ะ Passcode เรากด Passcode Option นะคะ Don't use passcode ไปก่อน ตรงนี้กด Don't use passcode อีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาไอ้นี่กันอีกทีนึงค่ะ ค่อยทำกันอีกทีนึงนะ ทีนี้มันก็จะมีว่า data transfer นะคะ ก็คือว่าถ้าคุณจะ transfer ทำได้ สอง แบบนะ แบบที่ transfer ผ่าน iCloud กับ transfer ผ่าน iPhone ค่ะ ถ้าเป็น iCloud ก็จะไวหน่อยนะคะ ถ้าใครแบบไม่ได้มีข้อมูลบน iCloud เยอะ ถ้าคุณจะ transfer ผ่าน iPhone เนี่ยก็อาจจะนานนิดนึง แต่ว่าอุ้มขอเลือกเป็น transfer from iPhone ละกัน ตรงนี้นะคะมาถึงหน้านี้ก็ใส่ password ได้เลย หน้านี้นะคะให้เรากดที่คำว่า agree ค่ะ หน้านี้นะคะมาเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเรากด continue ได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ set up later ได้เช่นเดียวกันค่ะ continue ได้นะคะ พอดีว่าอุ้มเป็น Apple Beta Software Program อยู่ค่ะ ตอนนี้เราจะ transfer แล้วนะ ก็รอดูกันว่าน่าจะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะคะถ้าข้อมูลไม่เยอะก็จะเร็วหน่อย ถ้าข้อมูลเยอะก็เยอะนิดหนึ่งนะ ตอนนี้นะคะก็ใช้เวลาประมาณ สิบสอง นาที ย้ายมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กด continue เลยอันนี้มันจะถามว่าจะล้างมือถือเลยหรือเปล่า ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวก่อน not now ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งอย่าอย่าเพิ่งล้างนะ ด้านนี้มากด continue ค่ะ ตรงนี้ set up later ได้นะคะ passcode กด passcode option don't use passcode ไปก่อน เดี๋ยวค่อยมาเซตกันนะคะ ทีนี้อันนี้ก็กด agree agree ปึ๊บ improve Siri นะคะ อันนี้แล้วแต่กด not now ไปก็ได้ เรียบร้อย ตริงตริงกรอบมาหมดเลยนะคะ ทุกอย่างเลย เช่น อ่ะ เห็นไหมคะว่ารายละเอียดการโทรนะคะ มาหมดนะ contact มาแล้วทั้งหมดนะคะ สิ่งที่หวาดกลัวมากคือโน้ตมาหรือเปล่า อ้าว เดี๋ยวไปดูกัน โน้ตมาหมดแล้วนะคะ เรียบร้อยเนาะ ครบถ้วนนะคะ แต่ว่าการวางเรียงไม่เหมือนกันเท่านั้นเองค่ะ ก็ตอนนี้ทุกอย่างนะ มันก็จะทยอยทยอยเข้ามาค่ะ รูปถ่ายเอาเหมือนกันเดะเป๊ะเชะเลยนะคะ อ่า step ถัดไปเดี๋ยวเราจะมาย้าย LINE กันค่ะ เข้ามาที่แอปพลิเคชัน LINE นะคะ เข้ามาเสร็จปุ๊บให้ไปที่ฟันเฟือง Setting ตรงนี้นะคะเลื่อนมาที่คำว่า Chat นะ Chat History Backup ค่ะ กดเข้าไปนะคะ แล้วกดที่เลือกที่ Backup Now เลย พอดีอุ้มเพิ่ง Backup ไปนะคะ ก็กดที่ Backup Now ตรงนี้ เสร็จแล้วนะคะให้ย้อนกลับมามาที่คำว่า Account ค่ะ ตรงนี้เนี่ยเราจะเจอกับเบอร์นะคะ แล้วก็อีเมลเนี่ยที่เราผูกเอาไว้ Password ถ้าเราจำไม่ได้นะคะ ก็กรอกใหม่ได้เลยเนาะ ทีนี้ Facebook ใครไม่ลิงก์นะคะ ให้ลิงก์เอาไว้นะ เพราะว่ามันจะทำให้เรา Connect เนี่ยง่ายมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาย้ายไปที่เครื่องใหม่กันนะคะ ที่แอปพลิเคชัน ไลน์ ค่ะ มันจะขึ้นมาเลยนะสำหรับคนที่ใช้การย้ายเครื่องแบบเมื่อสักครู่นี้นะคะ ซึ่งง่ายมากๆ ตรงนี้ปุ๊บให้กดที่ Verify ค่ะ ให้เรา log in to Line นะคะ เราจะ log in ผ่านช่องทางไหนก็ได้นะ อุ้มแนะนำว่าให้เป็น Facebook ค่ะ กด log in นะคะ with Facebook เลย กด continue ค่ะ กด continue อีกทีหนึ่งนะคะ เรียบร้อย ไลน์ นะคะ ก็ถูกย้ายมาที่เครื่องใหม่นะคะ โดยที่ที่เราคุยนะ ที่เรา backup เรื่องของแชทไว้นะคะ ก็กลับมาทั้งหมดเลยอ่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ รูปมาแล้ว เบอร์โทรมาแล้ว ไลน์ มาแล้วนะคะเอ่อ Facebook Facebook อ้าว มาดูนิดนึงว่า Facebook เข้าได้เลยไหม Facebook ก็เข้าใช้งานได้เลยทันทีนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องมานั่งล็อกอินอะไรใหม่ค่ะ Instagram มาไหม มาแล้วแหละ แบบนี้มาเหมือนกันนะคะ ก็เรียกว่าเป็นการย้ายเครื่องที่ easy ที่สุดเลยนะคะ แทบจะไม่ต้องล็อกอินอะไรใหม่เลย ที่เหลือก็รอแค่ให้แอปพลิเคชันดาวน์โหลดให้ครบแค่นั้นเอง สิ่งต่อมาที่เราจะทำกันนะคะ ก็คือเราจะย้ายนะคะซิมการ์ดของเราเนี่ยจากเครื่องเก่าไปที่เครื่องใหม่ค่ะ หลายคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ย้ายหรือว่ามาย้ายแบบหลังสุดๆไปเลยนะคะ แต่อุ้มแนะนำว่าพอถ้ามีโอกาสมีจังหวะก็รีบย้ายเลยนะคะ เพื่อที่จะเช็คเนาะว่าการโทรเข้าโทรออกนะคะ ของไมโครโฟนแล้วก็ตัวลำโพงที่หูของมันเนี่ยเป็นยังไงบ้างค่ะ เพราะหลายคนก็ชอบมีปัญหาเวลาโทรเข้าโทรออกเนาะ ปึ๊บโอเค พอใส่เสร็จปุ๊บนะคะ สิ่งที่เราควรทำก็คือโทรหาเพื่อนโทรหาแฟนโทรหาพ่อหาแม่ก็ได้นะคะ เพื่อคุยกันว่าเฮ้ยการสนทนาปกติหรือเปล่า มีอะไรที่มีปัญหาหรือเปล่านะคะ ให้เราเนี่ยปิด Wi-Fi นะ ให้เราทดสอบเลยนะคะ ปิด Wi-Fi ขึ้น สี่จี อ้าว ทีนี้อยากใช้ ห้าจี ทำยังไง ให้เราเข้ามาที่ Setting นะคะ เราก็เลือกที่ Cellular กดมานะคะที่เบอร์ของเราค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมาเนาะจะเจอคำว่า Voice and Data ค่ะ Voice and Data นะตรงนี้นะ เราก็เลือกได้ค่ะว่าจะไปให้เป็น ห้าจี On หรือ ห้าจี Auto แนะนำว่าให้ใช้ ห้าจี Auto นะคะ เพื่อประหยัดแบตมากกว่าเนาะอ่ะประมาณนี้นะคะสำหรับการ setting ให้กลายมาเป็น ห้าจี ค่ะ โทรเข้าโทรออกเสร็จเรียบร้อย ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็โอเคเนาะ step ต่อมาค่ะ เราจะเข้ามาที่กล้องนะคะ กล้องตรงนี้เนี่ยคือ Shoot Style เนาะจะ shoot ก็ได้หรือว่า Set up later ก็ได้ค่ะ ทีนี้ก็แนะนำว่าให้ถ่ายรูปนะทั้งกล้องหน้ากล้องหลังว่ามันรู้สึกว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ควรจะลองเนาะอันดับต่อมานะคะอุ้มแนะนำว่าให้เข้ามาที่ Safari ค่ะ แล้วให้หาคำว่า Dead Pixel โอเค กด go ได้เลย และเลือกที่อันแรกนะคะ มันจะมีเว็บชื่อ Dead Pixel Check ค่ะ รีแสงนิดนึง โอเค มาถึงหน้านี้นะคะ ให้เรากด Start Test ได้เลย พอเรากด Start Test เสร็จปุ๊บนะคะ ให้เราขยายมาแบบนี้ ให้ดูนะคะว่าที่หน้าจอเนี่ยมี Dead Pixel หรือว่ามี Bright Pixel ยังไงไหม แตะได้เลยนะคะ มันก็จะเปลี่ยนสีจากสีขาวมาเป็นสีดำดูเลยนะ สีแดง อ่า มีสีไหนที่เพี้ยนขึ้นมาไหม สีเขียวมีหรือเปล่านะคะ สีน้ำเงินนะคะ ก็มันก็จะวนแบบนี้เนาะ เพื่อที่จะเช็คว่าหน้าจอของเรามีปัญหาตรงไหนหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็ถือว่าโอเค ทีนี้ถ้าดูแล้วนะคะว่าเครื่องใหม่เนี่ยย้ายมาครบเรียบร้อย เครื่องเก่าก่อนจะขายให้คุณทำดังนี้นะคะ ให้เข้าไปที่ Setting ค่ะ ทีนี้ที่ด้านบนนะคะ ให้หาคำว่า Reset นะปึ๊บ พิมพ์เลยนะคะ R E S E T Reset นะคะ เข้ามาปุ๊บ ให้กดเข้าไปที่ Reset ได้เลย ที่มานี้นะคะ ให้กดที่ Erase นะคะ All Content and Setting ตรงนี้ เราจะมาลบเลยนะคะ ตรงนี้กด Continue ค่ะ ใส่ Passcode ใส่ Apple ไอ ดี Password กดลบเลยนะคะ ลบหายหมดนะ เพราะฉะนั้นเอาให้พร้อมก่อนนะคะ ถ้ามั่นใจแล้วก็ไป ไปแล้ว ให้ทำแบบนี้ก่อนทุกครั้งที่จะเอาไปขายนะคะ อย่าไปแบบเพียวๆ แล้วไปให้ที่ที่ร้านล้างไม่เอานะ ล้างเองมั่นใจกว่านะคะ ล้างคลีนให้เรียบร้อยแบบนี้นะ พอมันเปิดขึ้นมาใหม่ก็กดปิดเครื่อง แล้วก็เอาเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยนะคะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วเอาไปขายต่อได้ เพียงเท่านี้นะคะ คุณก็จะได้ใช้งานเนี่ย iPhone สิบสาม Pro Max iPhone สิบสาม Pro สิบสาม mini และก็ สิบสาม นะคะ อย่างสบายใจแล้วก็นี่ก็เป็นวิธีหนึ่งนะคะ ในการเช็คทั้งด้านนอก ด้านในแล้วก็การ setup นะคะ เบื้องต้นเลย แล้วก็การย้ายเครื่องย้าย LINE นะคะ จาก iPhone เครื่องเก่าของคุณแบบง่ายๆ เอาหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์นะคะ ชอบไม่ชอบยังไง อย่าลืมคอมเมนต์ที่ด้านล่าง อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ